Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปื้มจะมาแต่งหน้า everyday makeup แบบสไตล์โจปื้มให้ดูกันค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ปื้มแต่งหน้าแบบเร็วมากทุกคน ไม่ค่อยทำอะไรแบบล้ำๆ แต่ว่าหลายคนก็คือถามมาว่า
เออแต่งหน้ายังไงในทุกวันใช้อะไร ถึงหน้าเงาเป็นปลาทู
เราก็จะมาอัปเดตกันว่าทุกวันนี้แต่งหน้ายังไงนะคะ นี่ อันนี้คือพยายามเลือก spot ที่แสงเข้าที่สุดแล้วก็ real ที่สุดนะทุกคนก็อันนี้ก็คือแบบสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ no filter ตัวแรกนะคะที่ปื้มใช้ก็คือ By Terry นะคะ ตัวนี้จะทำให้หน้าแบบกระจ่างใสขึ้นนะทุกคน แล้วปื้มก็รู้สึกว่าเออมันอะลงอย่างเงี้ยลงตามสไตล์เราเป็นไง ก่อนหน้านี้กับตอนนี้หน้ามันมีความขาวขึ้นนิดนึงไหมปื้มก็จะลงแบบนี้นะง่ายๆเอาแบบง่ายๆเลย แต่งอย่างเงี้ยทุกวัน เดี๋ยวนี้แต่งหน้านานไม่ค่อยได้โดนพี่อดุเพราะว่านางแต่งตัวเร็วไงเราก็ใช้ฟองน้ำที่เราแบบจิ้มจุ่มไว้แล้วนะคะ tap tap คือปื้มไม่มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะทุกคน ทุกวันนี้คือแต่งหน้าแบบให้มันไม่เป็นศพก็พอแล้ว บางทีอะอากาศมันร้อนมากแล้วปื้มสังเกตคือถ้าปื้มอะแต่ง glow ไปอะทุกคนหน้าปื้มเมือกเกินปื้มมึงว่าปื้มเป็นเยลลี่อะคือมันไม่ได้ความจริงอยากจะเปรียบเทียบว่าเป็นขี้มูกแต่ว่ามันจะเกินไปนะคะ โอเค ต่อไปนะคะปื้มใช้ IPSA นะคะแต่ก่อนเมื่อใช้ Hourglass นะเป็น translucent แต่ตอนนี้ปื้มเปลี่ยนมาใช้เป็น IPSA แทน อันนี้มันจะเป็นเหมือน skin care powder ด้วยความที่ว่าเราแต่งหน้าทุกวันอะไรที่มันดูมีความ skin care หรือมีความเบาบางปื้มก็จะซื้อค่ะ อ่ะจบอย่างนี้แล้ว อันนี้ไม่ได้รีบเพื่อว่าเฮ้ยมันเป็นคอนเทนต์ต้องรีบมันรีบจาก inner คือมันรีบจริงเดี๋ยวปื้มจะต้องออกจากบ้านแล้วปื้มจะปัดแก้มก่อนเลยไม่รู้ว่าปัดทำไมก่อน แต่ว่าปื้มชอบให้หน้าปื้มมีสีก่อนปื้มจะได้รู้ว่าปื้มต้องทาตาหนักหรือเปล่าหรือว่ายังไง อันนี้ปื้มใช้ของ Darcy 06 Berry Smoothie ปื้มซื้อเพราะว่าปื้มชอบสตรอเบอรี่ค่ะแค่นี้ปื้มก็คือจะ tap สีขาวๆกับสีนี้ ผสมกันแล้วแต่อารมณ์ เขาบอกว่าการแต่งหน้าแบบเกาหลีที่ทำให้หน้าดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือห้ามเลยหางตาแล้วก็ห้ามเลยปีกจมูก something มันจะทำให้เราอะดูเด็กปื้มจะปัดให้หน้าข้างหน้าปื้มอะดูขาวขึ้น เออเราก็จะแบบ tap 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 มันจะไม่ได้มีสีแบบอะไรให้มันหวือหวาทุกคน ช่วงนี้แบบอยากแต่งหน้าน้อยๆ เพราะว่าดิฉันอยากเป็นคนที่หน้าสดกับหน้าไม่สดเหมือนกันแต่มันเหมือนไหม ไม่เหมือน มันไม่เหมือนอยู่แล้วทุกคน เพราะคิ้วปื้มก็คือพระมาก ก็คือมีการย้อมเกิดขึ้น ย้อมก็คือใช้ของโจเลนนะคะ ใช้มาแบบหลายปีมากๆแล้วอะแต่แบบยิ่งย้อมยิ่งแบบมีความแบบพระขึ้น งงเหมือนกันมันแบบเหมือนแบบสีมันจะขาวๆอะมันไม่ใช่แบบสีแบบเนี้ย แต่ปื้มแนะนำนะทุกคนไม่อยากให้ย้อมแบบตรงนี้มาฟอกตรงเนี้ยทุกคนคือมันคนละเรื่องกันนะคืออันนี้คือหนังสีอันนี้คือคิ้ว คือแต่ก่อนเป็นชะนีคิ้วชินจัง แต่ว่าตอนนี้อยากเป็นชะนีคิ้วบาง แต่ฉันก็กลัวขนมันร่วงเข้าใจปะเออ แต่ของโจเลนอะปื้มใช้แล้วมันไม่ร่วงนะคะ มันโอเคมาก อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือสีปัดแก้มลิซ่านะคะ สี01นะคะ Silky Rose นะคะ ตอนนั้นเห็นลิซ่าปัดแล้วน่ารักดีอะก็เลยเอาบ้างเอาบ้าง ถ้าเรามีแก้มอะชีวิตมันจะดีขึ้นทุกคน ปัดตามความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดูกับกระจกเดี๋ยวมันจะเป็นลิงบาบูน เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะมีความแบบจิมีจิมูจิมิงเรื่องของตาปลื้มก็ใช้ของ Amuse นะคะ คือ palette เนี้ยน่ารักมาก คือสีมันแบบใช้ได้จริง ๆนะคะ ในทุกๆสี ปลื้มชอบใช้สีนี้กับสีนี้ เพื่อใช้แปรงนะคะ แปรงนี่ของที่แก้มโจวีน่านะคะโอ้เฮ้ยยังมียี่ห้ออยู่เลยเพราะว่านี่ใช้บ่อยมากใช้ตลอดแล้วก็ซักแปรงด้วยเขาเรียกอะไรล้างแปรงไหมหรือซักเอาเถอะตอนนั้นที่ปื้มไปเรียน personal color อะปื้มเหมาะกับสีแบบโทนอ่อนๆ โทนพาสเทลเขาบอกว่าถ้าเกิดสีปัดแก้มอันเนี้ยคู่กับอันเนี้ยน่าจะสีแบบไปกันได้รู้เรื่องอะปื้มก็ทาตามแบบ อะไรแบบเนี้ยเหมือนกันเนี่ยเห็นปะเวลา contact สีเปลี่ยนอะ feel โดยรวมก็เปลี่ยนนะ คืออันเนี้ยเป็น Contact Olens Real Grey นะคะ สีมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ปื้มอะชอบยี่ห้อหนึ่งมาก Papa Christine นะคะ สี Midnight Grey มันจะเป็นรุ่น Shopaholic นะ สวยมากทุกคน คือมันทำให้ตาปื้มดูแบบ มันแต่งหน้าแล้วมันดูสวยอะเออ ชอบสีนั้นที่สุด แล้วก็ชอบสีแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ อันนี้มันธรรมชาติเป็นยีส <laughs> แล้วก็มีอีกสีหนึ่ง Born to be Christine อะแล้วมันเป็นสีเทาอะอันนั้นก็ตาสวยเหมือนกัน ตาจึ้งเหมือนกัน ตาฝอ อันเนี้ยคืออีกแปรงหนึ่งหัวตัดๆนะคะ ปื้มอะก็จะเอา glitter ตรงนี้มาทาใต้ล่าง แล้วปื้มอะก็จะเอาอันเนี้ยเนี่ยปึ๊บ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 ผสมกันอะแล้วก็มาทาตรงบริเวณตรงนี้ ปื้มไม่รู้ว่าอายไลเนอร์ปื้มหรืออะไรทำไมมันชอบเยิ้มแล้วมันตกลงมานิดนึงอะคือพอมันตกลงมานิดนึงเหมือนคนตาดำตลอดเวลา ปื้มก็เลยแบบโอเค ฉันจะต้องสกัดดาวรุ่งตรงนั้นไว้ก่อน เออแล้วมันก็ช่วยนะ พอปื้มทำอย่างเงี้ยแค่นี้แหละ อันนี้คือง่ายๆของปื้ม เอ้ยมีที่ทำกระด้วยใช้ของอันนี้นะคะ Fleck Noir นะคะปื้มซื้อที่ Urban Outfitter อเมริกามั้งพี่พลอยชวะสอนเทคนิคการทำกระปื้มมานะคะ แต่วันนี้ปื้มจะไม่ได้ tap กระ แต่ว่าเดี๋ยวจะ tap ให้ดูก็ได้ปื้มก็จะจิ้มจิ้มตรงมืออย่างงี้ แล้วก็ tap เนี่ยปุ๊บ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 เห็นปะมันก็จะเป็นกระขึ้นมานิดนึงเลยอะคือมันก็จะเนียนกว่าการที่เราจิ้มจุดมังกรตรงหน้าตรงๆ แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตึบขนาดนั้น ปื้มเคยแบบไปแต่งหน้าอะไรเงี้ย บางคนใช้แบบกาแฟ บางคนใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปื้มแบบทำไม่เป็น <laughs> ปื้มก็เลยใช้อันนี้ อันนี้ดีจริง อันนี้เฟรกนัวนะคะ มีความเนียน โอเค ต่อไปนะคะ ดินสอเขียนคิ้วเพอรีเพอระนะคะ ปื้มชอบรุ่นนี้มากคือ Speedy Skinny Brow นะคะ Eyebrow คือรุ่นเนี้ยมันจะมีความแบบหัวเล็กมากเห็นปะเล็กแบบจิ๋วหลิวอะเล็กแบบเล็กมากๆ คือปื้มชอบ ปื้มจะเป็นคนเขียนคิ้วแบบน้อยมากๆทุกคน เพราะว่าปื้มชอบคิ้วบางๆ ที่ปื้มให้พี่เฟรมไปกันคิ้วให้ปื้มตรงกันนั่นนะเท่ากัน เท่ากันมาก โอเค ปื้มเขียนแค่หางนะ นี่ระบายตรงนี้นิดนึง แล้วก็จบ คือมันจะเป็นสีที่แบบ สีแบบบางมากๆอะอยากให้มัน blend ไปกับคิ้วอะไม่อยากให้มันดูตกใจมาก ต่อไปสิ่งสำคัญมาก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมาสคาร่าคิ้วค่ะ ซึ่งมาสคาร่าพึ่งก็คือเปิงสุดๆไอยี่ห้ออะไรวะเนี่ย Heavy Rotation อะยี่ห้ออะไรอะแม่รุ่นอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ของญี่ปุ่นอะของญี่ปุ่นปื้มเอาสีแบบเบอร์ก็หายไปแล้วเอาเหอะ สีปื้มอะอ่อนมาก มันจะเป็นสีทองทองอะทุกคน มันจะเป็นแบบสีอ่อนๆนะคะ ซึ่งปื้มจะปัดให้ดูด้านที่ปัดกับด้านที่ไม่ปัด คือความรู้สึกมันต่างจริงนะ อันนี้คือด้านที่ปัด feel ละมุนนีเฮ้ยเป็นมีพูดเพราะเนี่ยค่ะ เห็นปะ ซึ่ง นั่นแหละค่ะ ต้องปัดคิ้ว คือปื้มรู้สึกว่าการที่ปื้มย้อมคิ้วแล้วอะมันทำให้การปัดคิ้วปื้มสวยขึ้น อ่ะ ต่อไปนะคะแต่ก่อนปื้มใช้ของ Rare Beauty นะคะ อันนี้คือดีมากเหมือนกัน คือเป็นไฮไลท์ที่แบบไฮไลท์ <laughs> เข้าใจอะเป็นสีที่ สวยมาก แล้วก็ปัดแล้วก็จึ้งแล้วก็แบบสะท้อนอะ300 เมตรเห็นหน้า แต่ว่าคนบอกว่าวอนยองปัดสีนี้แล้วมันดูถังหูลู่อะคือเราอยากหน้าเป็นถังหูลู่บ้าง ดังนั้นเราก็เลยจะใช้อันนี้นะคะ Amuse นะคะ Face Diamond นะคะ ปัดอีกทีนึงให้มันดูแบบมีความนัวๆ แล้วก็ดูเป็นแบบดูเป็นผิวเราจริงๆอะแบบพระเจ้าสร้างอะเราก็จะปัดตรงนี้นิดนึง ปัดตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ ให้ผิวมันดูเคลือบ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 แบบเคลือบเคลือบไปให้หมดเนี่ย มันจะดูแบบเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ ถ่ายอะไรมันก็จะแบบผิวอิ่ม ซึ่งปื้มชอบแล้วมันดูแบบดูธรรมชาติ แต่เราเน้นแบบ ฉีดด้วยค่ะ มาได้นะคะที่ House of Miya นะคะ ผิวดีสร้างได้นะคะ แอบ tie-in ว่ะ โอเค ต่อมานะคะปื้มใช้ของ Benefit นะคะ รุ่นเนี้ยอะไรแบบเนี้ยใช้มานานมาก ในการทำไฮไลท์ไฮไลท์ สร้างสันจมูกสันเขื่อนที่เราอยากจะมีนะคะ ที่เราใฝ่ฝันอะ โอเค สร้างจมูกแล้วนะคะ สวยมีมิติครบรสคือดิฉันอะเป็นชะนีลิปขนตา เพราะว่าขนตาปื้มทิ่มมากทิ่มอย่างนี้ คือไม่ได้เวอร์นะ คือมันทิ่มแบบนี้จริงๆ ดังนั้นอะการดัดขนตาเป็นอะไรที่ทรมานมากสำหรับปื้มแล้วมันเจ็บ ตอนนี้ขนตาเริ่มตกแล้วนิดนึงนะ อันนี้ปื้มลิปขนตามา สิ่งสำคัญในการปัดขนตามาสคาร่านะคะ คือสิ่งนี้ค่ะ ที่มันถลอกปอกเปิกไปแล้วนะคะ คือมันจะเป็นตัวที่apply ก่อนนะคะ มันจะมีความสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ย แต่มันดีมากทุกคน มันทำให้ขนตาเราจึ้ง แล้วขนตาเราอะปัดมาสคาร่าต่อจากเนี่ยก็ง่าย ไม่ตก ไม่อ่อม ไม่ drop energy ขนตานี่เวลาปัดเนี่ยหน้าตาเราจะน่าเกลียดนิดนึงนะคะ โอเค พอเราปัดแล้วใช่ปะคะ ขนตามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ตอนนี้ปื้มมีมาสคาร่าทั้งหมด 3 ตัวที่ปื้มชอบนะคะ และปื้มจะแนะนำนะคะ ตัวแรกก็คือ Judy Doll นะคะ Judy Doll มันเป็นแท่งเหล็กๆ ซึ่งปื้มรู้สึกว่ามันเจ๋ง ข้อดีของอันนี้นะคะ ในการที่ปื้มปัด คือมันจะไม่เลอะข้างใน คือปื้มชอบ เพราะว่ามันเหมือนด้วยความที่ว่ามันเล็กด้วยอะ่ะ เออ ส่วนอีกอันนะคะของ 20 Wendy นะคะ อันนี้คือของน้องเลิฟลักอ่ะ อันนี้คือที่ชอบเป็นเพราะว่าขนตาสามารถจับช่อได้โดยที่เราแบบ เราจับช่อไม่เป็นอยู่แล้วอะอันนี้มันก็จะแบบจับช่อให้เลย ซึ่งมันก็ดี แล้วก็อีกอันนึงคือ Q Lash นะคะของ Clio นะคะ อันนี้ก็ดีมากแล้วปื้มใช้มาแบบหลายอันมากๆ ทำให้ขนตาปื้มหนา แต่ตอนนี้ปื้มจะปัดอันนี้ก่อนค่ะ จะปัดให้ดู เพราะปื้มว่ามันจึ้ง ปื้มก็มีความสงสัยว่าแบบอีแท่งเหล็กๆอย่างเงี้ย มันจะปัดขนตาแล้วมันได้เหรอวะ แต่มันได้นะ ห้องปื้มข้างในยังไม่เสร็จเลยอะปื้มอะไรในประเทศตัวเองมาแต่งตรงนี้ให้ทุกคนดู โอเค ปื้มจะปัด top อีกอันนึง คืออันนี้แหละ Q Lash อีกหนึ่งทีแบบเบาๆ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของหางจรวดค่ะ หางตานะคะ ปื้มใช้สี Black Track นะคะ ของ MAC Cosmetics นะคะ ส่วนอันนี้ปื้มใช้มานานแล้วอะจำไม่ได้ซื้อจากเกาหลี มันเป็นแบบแปรงตัดๆ คือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มันจะอยู่ได้นานนะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยเลอะขนาดนั้น ไม่รู้ว่าทำไมมันบางทีมันเยิ้ม แต่ว่ามันไม่ได้เยิ้มน่าเกลียดขนาดนั้น เห็นปะขนตาปื้มจึ้งไหม จอสระอึ้งนะ ปื้มว่าคือแค่ตะขีด แค่เนี้ยออกมาง่ายๆ แล้วต่อไปเป็นเรื่องของลิปนะคะ ลิปสติก Dasique นะคะ Dasique มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ อันนี้มันจะเป็นลิปแบบลิปแจมนิดนึง คือมันจะต้องมี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปื้มขอแบบความ real เนาะ เพราะปื้มก็ใช้อย่างนี้จริงๆ นี่ สวยเลย แล้วก็ปื้มชอบผสมกับ Rose นะคะ สีนี้น่ารักมาก สีริบบอนนะคะ มันจะเป็นสีแบบชมพูอ่อน ชอบทาลิปแบบอย่างเงี้ย ให้มันดู glow glow ให้มันดูแบบเคลือบเคลือบ นี่อันเนี้ย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ everyday makeup เดี๋ยวปื้มจะพาออกไปข้างนอกนะคะ ว่าเวลาโดนแดดแล้วอะผิวที่ปื้มแต่งมามันเป็นยังไงบ้าง
I need you to stay a little longer. Oh yeah. How about forever? Oh yeah. I need you to stick around for later. Oh yeah.